สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะน้องแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของรถกระบะสไตล์แบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ออฟโรดค่ะ แต่ง wide body รอบคันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะเป็น Ford Ranger XL Plus นะคะ กระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันในการใช้งานพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ ติดตามรับชมเลยค่ะ สำหรับคุณคนนี้ค่ะเป็น Ford Ranger XL Plus นะคะกระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชุดแต่งเลยนะคะ ชุดแต่งเท่ๆสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ เป็นการแต่งแบบ wide body นั่นเองค่ะ การแต่งแบบ wide body นะคะ เราจะยกด้านหน้าใหม่ทั้งชิ้นนะคะ เอาตัวเก่าออก แล้วก็เพิ่มความนูนด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้รถดูดีมี detail มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความกว้างที่เป็นตัว wide body ของเขานั่นเองนะคะ สีตัวรถเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าใหม่เราเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยนะคะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เป็น matte นะคะเนื้อ matte แล้วก็ฟอนต์ FORD ที่เป็นฟอร์ดนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยทั้งชิ้น เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยเท่ๆนะคะ จุดเด่นของด้านหน้านะคะ อยู่ที่ไฟค่ะ เป็นไฟแบบใหม่นะคะ ไฟแบบนี้ค่ะ ให้แสงสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆในเวลาขับขี่นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ทั้งหมด 4 ดวงกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เท่มากๆ แล้วก็เราไม่ค่อยเห็นไฟแบบนี้กันมากในการแต่งรถเท่าไหร่นะคะ แบบใหม่กำลังเป็นที่ได้รับความนิยมกันเลย วันนี้น้องแพรพามาชมกันก่อนเลยนะคะ พร้อมกับด้านล่างที่เป็นไฟตัว C เป็น signature ของตัวชุดแต่ง F150 Wide Body นั่นเองค่ะแล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยเช่นกันสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ เราก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมด้วยมากับตัวรถนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ พร้อมกับความอ้วนด้านข้างของเขานะคะกับด้านข้างนี้นะคะ เราติดเพิ่มให้เพราะว่าเป็นสไตล์ wide body ทำให้รถดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แทบจะเทียบไม่ได้เลยนะคะ ว่าเป็นกระบะ4ประตูตัวเริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งอื่นๆกันต่อเลยค่ะมาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะสำหรับด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนี้นะคะ สีดำด้านเป็น matte นะคะ ต่อเนื่องมาจากด้านหน้าของตัวรถเลยนะ ตัวนี้จะเว้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะล้อแม็กยางนะคะ เป็นยาง BF Goodrich All Terrain นะคะสำหรับยาง All Terrain ค่ะศักยภาพในการวิ่งพื้นราบนะคะ 15% แล้วก็พร้อมลุยออฟโรดอีก 15% นั่นเองค่ะสำหรับซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ 265 65 แล้วก็ R18 แม็กลายนี้เป็นแม็กออฟโรดยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้รสนิยมของยางแล้วก็แม็กแบบไหนนะคะ ถัดลงมาด้านข้างนะคะ ตัวนี้ จะเป็นแก้มของเขานะคะ ก็เป็นสไตล์ wide body เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ติดตั้งครอบให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เป็นไฟ LED สเต็ปเลี้ยวจะเห็นชัดเจนนะคะ ในตัวของด้านข้างนะคะทำให้รถดูดีมากยิ่งขึ้นเลย คิ้วกันสาดนะคะ เป็นคิ้วกันสาดแบบหนาติดตั้งตรงรุ่นนะคะ แล้วก็แนบไปกับตัวรถไม่มีเสียงรบกวนภายในรถด้วยนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยป้องกันรอยถลอกสีข้างรถนะราวหลังคาติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะคะ แบบหนานะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เป็นบันไดไฟฟ้าค่ะ เป็นบันไดไฟฟ้าที่แบบนี้เลย เวลาเปิดการใช้งานนะคะ บันไดไฟฟ้าก็จะเปิดออกมาให้เราแบบนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะคะ แล้วก็มีการรับประกันติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างด้วย เวลาเดินขึ้นไปบนรถทุกๆ ครั้งนะคะ พี่ๆก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกันนี้ก็จะ safety เรื่องการเดินขึ้นต่างๆนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะ เรียกได้ว่าเท่แล้วก็มีรสนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับบันไดข้างไฟฟ้าตัวนี้นะคะเขามีเซ็นเซอร์นะ หากพี่ๆยืนอยู่นะคะ บนบันไดแต่ว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งปิดประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ บันไดจะไม่ถูกปิดนะคะ เพราะเขาจะมีระบบ safety ของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ชุดแต่งเท่ๆบ่งบอกถึงรสนิยมที่ดีนะคะ เริ่มที่ roll bar เหล็กกันเลยค่ะ roll bar เหล็กเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นั่นเองค่ะ เป็นสไตล์แบบนี้นะคะ สามารถผูกจูงมัดของได้ใช้งานได้จริงพร้อมไฟดวงที่ 3 ด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ เราติดตั้งไฟท้ายใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว C พร้อมกับไฟโคมดำแบบนี้เป็น smoke clear นะคะ สีดำไฟแบบนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัว wide body ของเขาก็ยังดูเหมือนเดิมนะ wide body ของด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นการติดตั้งทับไปจากตัวรถเดิมนะ ต่างจากด้านหน้า ด้านหน้าคือเรายกออกทั้งชิ้นเลยนะคะอ่ะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกาบฝาท้ายของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ติดตั้งสปอยเลอร์แล้วก็เป็นทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ทำให้รถของเราอ่ะดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ กระบะแบบมีสปอยเลอร์แบบนี้ก็เท่เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ บ่งบอกถึงรสนิยมผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ ด้านท้ายเว้นโลโก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีกันชนท้ายของ Hamer เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห่วงใหญ่พิเศษนะคะ ต่างจากรุ่นปกติของกันชนท้ายเขานะ กันชนท้ายเดิมของ Hamer ค่ะ เขาจะเป็นห่วงแดงที่มีขนาดกลางไม่ได้ใหญ่เท่าไซส์นี้นะคะ อันนี้เป็นพิเศษแยกชิ้นกันมานะคะ นั่นบ่งบอกว่าการใช้ห่วงแดงแบบนี้ค่ะ คือเราเน้นใช้งานจริง สามารถใช้งานได้ด้วยความแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นการ direct โดยตรงจากทางลูกค้าเลยนะคะ พร้อมกับไฟ LED ด้านท้ายนะคะ มีมาให้ 2 ตำแหน่งเรียบร้อย แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างป้ายทะเบียนด้วย แล้วก็ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้สำหรับไว้ลากจูงเรือ ตรงนี้เป็นห่วงบอลนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ Total Look ของคันนี้ภายในรอบคันต่างๆนะคะ ดูเท่ ดูดีบึกบึน เปลี่ยนโฉมจากรถเดิมของเขาเลยนะคะ ที่กระบะ4ประตูตัวเริ่มต้นแต่แต่งเท่ๆ แล้วก็มีรสนิยมดีๆ พร้อมลุยแบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของชุดแต่งที่น้องแพรนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ บ่งบอกถึงรสนิยมที่ดีของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนชอบสไตล์การแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแพรได้เลยค่ะ น้องแพรจะทิ้งช่องทางเบอร์ติดต่อแล้วก็ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดนะคะ สามารถเจอน้องแพรได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ฟอร์ดพรีเมี่ยม แล้วก็ YouTube Channel ฟอร์ดพรีเมี่ยม เช่นเดียวกันนะคะ เราจะติดตามรับชมกันในช่อง Channel นะคะ แล้วก็สำหรับ EP ถัดไปน้องแพรจะนำรถเท่ๆแบบนี้ หรือว่าฟังก์ชันในการใช้งานแบบไหน ความพรีเมียมแบบไหนที่นำมาเสิร์ฟกันถึงบ้าน ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ